ก็บอกว่าให้มาที่บ้านได้เลยในช่วงโควิดก็ เลยเดินทางมาที่บ้านพี่เขาตอนนี้ก็กำลังนั่งดูพระกันอยู่นะครับก็จะเป็นพระพิมพ์นี้ครับเป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานใครมีแบบนี้ซึ่งสมัยก่อนเป็นพระแจก พระแจกสมัยก่อนได้จากไหนมา
ญาติที่เคยได้มา
ญาติ อ๋อพี่เขยได้มา
ใช่
เนี่ยสมัยก่อนพระแจกใช่ไหมทุกวันนี้ก็เป็นมีราคาแล้ว นะครับ มาดูก็จะมีแบบว่าบางองค์ของพี่เขาที่ได้รับมาเนี่ยบางทีให้เพื่อนให้มาไปเช่าเพื่อนมาหรืออะไรต่างๆที่มีประวัติกันมาเนี่ยบางองค์เนี่ยที่มานั่งเช็คดูยังไม่แท้
อ่า
นะครับแต่ถามว่าวิธีดูเก๊แท้เนี่ยคนที่สะสมบางทีอาจจะไม่รู้ซึ่งตรงเนี้ยปัจจุบันนี้โลกมันเป็นแบบนี้คือของปลอมมันมันมันมีมันมีทุก
ใช่ ไม่ได้รู้ เพราะว่า บางทีเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่อย่างนั้น
มันมีทุกที่จริงๆแล้วก็มีของแท้ที่อยู่ในกองของปลอมก็มี
ใช่
เหมือนกันถามว่าไปเช่าโดยที่ไม่มีความรู้บางทีเช่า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 เก็บไว้อยากให้ทุกคนได้เช่าพระที่เป็นพระที่เล่นแล้วเก็บไว้ให้ลูกให้หลานอีกหนึ่งเหตุการณ์แบบสดๆเลยที่ว่าเราได้มาเจอกัน แบบนี้ชุดนี้นะถ้าแท้หมดเนี่ยนะ เกินสิบอ่ะสิบล้านนะถ้าแท้นะในกรณีถ้าแท้เพราะว่าเป็นเหรียญหลักหมดเลย เหรียญพ่อคูณหนึ่งเก้าหนึ่งสอง
อืม นี่นี่
มีปู่ทิม ก็พระเล่นทั้งนั้นน่ะแต่ถามว่าหน้าหลังเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าก็ทำดีอ่ะถ้าคนไม่ได้เคยเห็นของแท้มาก่อน
อืม เพราะว่าไม่รู้ไงว่า
อย่างเงี้ยถามถามว่าถ้าดูเนี่ยด้วยด้วยตาเปล่าคือสีกระไหลมันผิดตั้งแต่แรกเลย
อืม
องค์เนี้ยสีกระไหลผิดตั้งแต่แรกเพราะนั้นถ้าเป็นคนที่เคยเห็นพระมาก่อนก็จะอ๋อสีกระไหลมันผิดคือผิดกันจุดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยตำหนิเนี่ยมีทุกจุดแต่ติดตื้นติดลึกกว่ากันแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้นะเจอปู่ทวดสองสี่แท้องค์หนึ่งพิมพ์กลาง นะครับแล้วก็เป็น เหรียญหลวงปู่หงที่คนจังหวัดอะไรเนี่ยสุรินทร์เหรอ
ผมร้อยเอ็ดครับ
อ๋อร้อยเอ็ด
พอดีมีญาติอยู่ทางโน้นด้วยเหมือนกัน
อืม ร้อยเอ็ดองค์ไหนดัง พ่อทองมา
ผมก็ต้องมาแต่
พ่อทองมาร้อยเอ็ดนะครับ
ในนี้ในนี้มีอยู่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อ่าใช่
ไม่รู้ว่า
พ่อทองมาก็ต้องเป็นเหรียญ เหรียญรุ่นแรก
ครับเหรียญที่หนึ่งแปดหรือไงนะ
เนี่ยปีหนึ่งแปด อันนี้เป็นหลวงปู่หงพรหมัญโยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นขุดสระ ซึ่งเป็นเหรียญดีราคาไม่แพงทั้งเนื้อทองแดงเนื้ออะไรต่างๆยังอยู่แค่แบบราคาจับต้องได้ทุกคนเนี่ยจะเป็นเด็กวัยรุ่นยุคกลางเก่ากลางใหม่ เหรียญขุดสระนี่ก็เป็นเหรียญที่ดีของหลวงปู่หงอีกหนึ่งรุ่นนะครับเล่นได้เลยเก็บได้ แต่ตัวนี้แท้แน่นอนนี่
อืม
ตัวนี้แท้แน่ฮะ
ถ้าถ้าหยิบของก็ห่วงนะ
อ่า
ก็จะ
นี่ครับก็เป็นเหรียญอีกพิธีหนึ่งที่ก็ยังไม่แพงมากนะ พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นี่มาเพราะหลวงปู่หมุนเลยนะพี่เชื่อป่ะเออ
เหรอฮะ
ดูหลวงปู่หมุนว่าเออแท้อย่างน้อยมาคือนิดๆหน่อยๆผมก็มาแล้ว ชั่วโมงนี้
พอดีผม ดูติดตามตลอดอะ
อ๋อดูติดตามตลอดขอบคุณมากเลยครับพี่
ที่ อ่า
อ่ะขอพูดถึงพระอีกหนึ่งรุ่นที่เราชอบเจอ ตามบ้านแล้วก็ไม่แท้เยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่หลังเขียนว่าสองสี่แปดห้าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไม่แท้นะ
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้แบบนี้ไม่มีสร้าง
ไม่แท้
ในปีสองสี่แปดห้าไม่มีสร้างแบบนี้ นะครับ ครับ
ดีนะ
แล้วแล้วเจอบ่อยเจอทุกบ้าน
เหรอ
บ่อย
แสดงว่ากระจายไปทั่ว
กระจายไปทั่วมันเป็นพระเก๊โรงงานเลยคือแบบตั้งใจทำขึ้นมาเป็นสี่สองสี่แปดห้าเลย ใช่ คนบางแคจะไม่มีปู่โต๊ะได้ไงใช่ไหม แต่ถามว่าปู่โต๊ะอันชุดนี้ยังไม่ได้นะพี่
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
อืมชุดนี้ยังไม่ได้นี่
แต่นั้นไม่ได้กล่องเดิม
เก๊มาพร้อมกล่องเลย
เหรอ
ไม่ได้อยากสวดพระนะแต่เป็นผมเป็นคนพูดตรง
อ่าไม่เป็นไรครับตรงๆเลยผม
แล้วคนที่เสพงานเสพเสพช่องผมผมเชื่อว่าได้ความเรียวอ่ะ คือมันตรงอ่ะแฟร์ๆตรงๆไม่มีอะไรแท้ที่เล่นต้องเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แท้ที่ไม่เล่นอาจจะเปลี่ยนได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ที่บางทีก็อยู่ที่รุ่นนั้นๆแหละ
ถ้าอย่างนี้ฮะ แบบนี้ อ่า ครับ
นะครับแต่ถ้าแท้ที่เล่นต้องเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ตรงนี้ชัดเจน พี่เชื่อไหมว่าถ้าอย่างเงี้ยพี่ส่งมานะใน LINE นะ
อ่า
ไม่ได้ส่งชุดนี้มานะ
ครับ
ผมอาจจะกดข้ามไปก่อนเพราะผมอาจจะต้องไปเลือกคนที่เขามีพระแท้ก่อน
อืม
ซึ่งถามว่าดูไหมก็ได้ดูแหละแต่พวกเนี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ไปตอบกันมาแต่อันไหนที่แท้เราก็ให้เบอร์เลยถูกปะก็พี่เบอร์นี้เลยปึ้งจบ อาจจะบางทีแบบกลางคืนดึกๆบางทีตีหนึ่งตีสองผมตอบบางทีเขาก็รู้กันอยู่ในไลน์นะครับ
แต่เมื่อคืนส่งมาเดี๋ยวผมไม่ได้ดูผมหลับก่อน
ใช่ผมว่าบางทีว่างตอนคืนแล้วไง
<laughs> พอตื่นขึ้นมาเอ๊ะ คุณบูม
กลางวันเราก็วิ่งซื้อพระแบบนี้วิ่งเช่าพระแบบนี้แหละครับ
ทำงาน
ช่วงนี้ไปไหนก็ต้องระวังนิดนึง
อ่า
พวกนี้ฉลาดนะ
ห่วงเจ้าของด้วย ถ้าคนมาแกล้งเจ้าของไม่ได้
อืม
ห่วงของด้วย
กัดได้ไหม อ๋อกัดใช่ไหม
กัด
กัดแต่แล้ว
ถ้าถ้าไม่ชินนะกัด
กัดด้วยอย่ากัดหนูเลย
อืม
เดี๋ยวกัดเข้ามานี่ไม่ได้นะ เสียของเลยนะบอกว่าเหนียวเนี่ยใส่พระเต็มคอเลย กัดเข้ามาเข้าแล้วเหนียวเลยนะ รู้จักเลยอะ บูมจักรเพชรเสียชื่อเลยนะ
อืม
เดินทางมาที่บางใหญ่นะครับก็เป็นการดูภาพจากทางไลน์แล้วก็รุ่นพี่ที่ส่งเข้ามาก็เป็น เอฟ ซี ของเราที่ส่งเข้ามานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวดูกันว่ามีพระอะไรบ้างของพ่อทำบุญไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับพ่อเขาเก็บสะสมไว้ที่ ไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาก็เลยให้ผมไปดูอยากได้อะไรก็หยิบมา
อ๋อโอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาองค์ที่มีราคาแล้วเล่นหาก่อนแต่จริงๆในรูปอะผมพอดูว่ามีนะ
ได้ได้ครับ ได้ได้มีมีครับยังมี
มีมีใช่เนี่ยฮะนี่ครับเจอคำข้าวแล้วก็ปักน้ำรุ่นหกเต็มเลย นะครับเป็นพระคำข้าว แบบนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับปีสามสามนี่นี่เจอสามองค์ นะครับ เป็นพระคำข้าวโอเค อย่างคุณพ่อเป็นลูกศิษย์เกจิองค์องค์ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ไม่มีครับแต่แต่ก่อนเขาจะชอบเดินทาง
อืม
ก็ไปตกปลากับพรรคพวกไป ตีไก่กัดปลาอะไรเงี้ย
อืม มีท่าเรือปีเก้าเจ็ด พระพุทธชินราชพิมพ์ ท่าเรือนะครับ ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดก็แบบนี้ก็เล่นกันอยู่หลักพัน เจอเป็นเหรียญจปรครับหลวงพ่อแดง เป็นด้านหน้าเป็นจปรเป็นทองแดงรมดำนะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นคุกเข่าพระพวกนี้อาจจะมีอยู่ตามบ้านคนซะเยอะเพราะว่าพระเนี่ยสร้างจำนวนเยอะพอสมควร นะครับ เจอเหรียญมังกรคู่นะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นะครับชั่วโมงนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจริงแล้วก็ต้องวางแผนดีๆแล้วล่ะเพราะว่ารอบนี้ผมว่าหนักพอสมควรเลย
สิ้นปีก็ไม่รู้จะจบไหมผมว่าไม่จบนะ
คือขอให้มันจบเถอะเพราะว่า เพราะว่ามันลำบากกันทุกอาชีพเลยตอนนี้เอาจริงๆนะก็ต้องวางแผนดีๆมีผลกระทบทุกอาชีพทั้งหมดแน่นอนแต่แค่ว่า
ใช่
มากหรือน้อยเท่านั้นเอง เยอะนิดนึงครับวันนี้ก็เป็นพระหน้าลายเลยครับมีทั้งแบบที่เล่นกันบางอย่างก็แท้แต่ไม่เล่นกันบางองค์ก็ไม่แท้เลยยังไม่มีเวลาคัดให้แต่ขอเอาหาองค์ที่เล่นกันก่อน เพราะว่าพี่เขารออยู่ ของพี่เจอผมจาก YouTube เหรอฮะ
ใช่ครับ
ดูมานานยัง
ดูใน YouTube แล้วก็ดูในเฟซนานแล้วฮะ
อ๋อดูนานแล้วเหรอ สมัยก่อนน่าจะอยู่ในอัลบั้มไหมเนี่ยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าเหรียญจะมีคราบๆหน่อย จริงๆพวกเหรียญไม่เล่นนี่จริงๆถามว่าแท้หมดไหมผมว่าก็โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้หมดแล้วก็จริงๆอยากถ้าอยากจะขายก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้ครับได้
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย ซื้อได้แต่เป็นพระ ราคาต่ำหน่อยไม่ไม่สูงมาก
ที่คุณบูมสะดวก
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวดูให้ คือนะในพระประเทศไทยเนี่ยต่อหนึ่งการคัดของบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย นะครับก็จะมีทั้งแบบที่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเก๊เก่าบ้างรับแจกบ้างทำบุญบ้าง เยอะมากมายก็ไม่คัดแยกประเภทกันอีกทีหนึ่งซึ่ง ถามว่าตัวผมก็พยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่มีตรงเนี้ยทั้งหมดแล้วก็มาแยกคัดให้บางคนที่ได้เจอนะแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้เจอก็อาจจะต้องดูจากทางไลน์ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับในตอนช่วงโควิดตอนนี้นะก็คือเป็นพระคำข้าวนะครับอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าเป็นพระที่ผมเอาไปออกต่อได้นะครับแล้วก็จะมีพวกอย่างเงี้ยพวกตระกูลปากน้ำปากน้ำรุ่นหกเนี่ยจะเป็นพระย่อยๆแล้วก็มีเมื่อสักครู่ที่ได้ดูกันไปนะครับเป็นชุดเหรียญ นะครับนี่เรามาเจอพระท่ากระดานนะครับหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ จังหวัดกาญจนบุรีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบพระย่อยๆนะวันนี้ได้เจอพระย่อยๆของพี่เจ้านี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสมเด็จมีป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มก็รับทุกเนื้อนะป้องอ้อยนะครับวันนี้เจอเนื้อทองแดงก็รับเนื้อทองแดงมานะครับ เหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ตอนนี้บวกตัวเลขทั้งหมดก็ประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นบาทนะครับ ก็คัดออกมาจากกองที่มีผสมปนเปกันเลยวันนี้ได้สี่หมื่นประมาณสี่หมื่นนะครับขอบพระคุณมากถามว่าวันนี้ยอดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ดูว่าแต่ในแต่ละบ้านคือบ้านนึงเนี่ย บางคนมีทั้งแบบเก่าแท้เก่าเล่นเก่าไม่เล่น ใหม่เล่นใหม่ไม่เล่นไม่แท้ไปเลยก็มีถามว่าอย่างตะเกียบกองที่มาเนี่ยจำนวนปริมาณสุดท้ายเนี่ยก็ได้ส่วนหนึ่งที่ได้เช่ากลับแบบว่าเป็นชิ้นแล้วก็อย่างที่เป็นพระไม่เล่นเนี่ยก็จะมีจำนวนที่มากกว่านะเพราะมันเป็นปกติอยู่แล้วผมถามว่าส่งมาร้อยคนเนี่ยโอ้โหเจอแท้สักห้าคนเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะหมายถึงว่าแท้แท้ที่ได้ซื้อนะ ไอ้ที่ไม่แท้หรือว่าแท้ที่แบบไม่แพงเนี่ย อันนั้นก็อีกอีกเรื่องหนึ่งเราก็จะตอบแทบทุกคน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเวลาวันนั้นทำงานแล้วมันทันหรือเปล่าบางทีทำงานทุกวันนี้ยิ่งโควิด สิบเก้า เนี่ยแข่งกับเวลาคนที่ส่งพระมาขายหรือว่าอะไรต่างๆมาตรวจสอบเนี่ยมีเข้ามาแบบเรียงกันทุกวันน่ะเข้ามาเยอะมากในโลกออนไลน์นะเราทำการค้าในโลกออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับมีปัญหาเจอปัญหาก็แก้ไปทีละช็อตทีละช็อตแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้ไปเรื่อยๆมีเวลาเราก็เติมมีเวลาก็เติมทุกท่านที่เรามาดูคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ติดตามผมมาอยู่ไม่ว่าทั้ง Facebook ทั้งทั้ง YouTube นะครับมันก็จะมีอะไรที่อาจจะเป็นสไตล์ของเราลงไป ส่วนที่จะทำให้ทุกท่านได้ประโยชน์ ก็เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆและใครที่เป็นยังมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดท้อแท้กับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินค่ารถค่าบ้านค่าอะไรต่างๆที่จะต้อง สะสางกันตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยท่านได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดและอาจจะไม่ได้ทุกคนคือพูดในความเป็นจริงเลยนะแต่ขอให้มีความแบบจะพูดไงนะตอนนี้คืออยากจะให้สู้สู้ไปด้วยกันแหละโควิด สิบเก้า แล้วก็ work from home อะไรต่างๆที่จะต้องทำก็ขอให้ปฏิบัติตัวตามที่ตามที่รัฐบาลเขาบอกนั่นแหละครับแล้วก็อยู่ห่างเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยนะครับยังไงพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านครับ